สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงว่างๆพักผ่อนกันมา ให้อาหารปลากันนะ
อะปลาแรดนี่อย่างน้อยก็สองี
ม เนี่ย
อย่างน้อยก็สองสามโลแล้วปลาแรด
ปลาดขนาดห่วยธรรมชาตินะ
เออก็
มามาอันนั้น
ปลาแรด
ปลาแรดตัววะ
ปลาแรดตัวนี้หัวโปโป
โอ้โห
ถึง
เฮ้ยอยากใหญ่กันด้วย
หน้าหน้าหน้าดำดำนั่นแหละค่อยว่าปลากาบาเพียบ้านเฮา
อืม
เนี่ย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 
อย่าออกไปข้างนอกเด้อมึงเฝ้าอยู่นี่เด้อ
เนี่ยดำดำเนี่ยปลาแรดโอ้ย
เอาขาไม่หลีดเด้อเนี่ย
บ่ทนเลยครับ
เออน่ะหมอหมอปากกาน่ะ
เออเออค่อยก็ว่าปลาเอ้ยนั่นแหละค่อยว่าปลากาเลย
นั่นน่ะบักดำน่ะ โอ้ เห็นแบบนี้คิดฮอดศาลเจ้าพ่อเลยว่ะ
อืมมันจะพอลายกว่านี้
โอ้ปลาตะเพียนกันไงมา
ว้าปลาแรดตัวนั้นโอ้ปลาจระเม็ดนั่นไงทิศนั่นน่ะเห็นแตะขางอะ
บ่มีผู้ใดพี่เลี้ยนมาตกปลาวัดดอกด้วยรอนี่ มีบ่
โอ
มีละมั้ง
้ มันก็มีบักขี้ดื้อคือเก่าแหละ เพราะว่ามองไหนแหละ
อ๋อตะวัน
ใหญ่แต่นะ
ปาด
บ่ค่อยเข้าหมูแล้วนะ
โอ้ยซ้ำเอาแหไปทิ่มเลยพ่อกูอะวานลงไปนี่
เฮ้พร้อมใหญ่ๆจักหน่อยเนาะดึงบ่ขึ้นได้อผู้เดียวนะ
ก็อีได้แต่ซุ้มอันเงียงติดแหแล้วหลุดบ่ได้ซะแล้วแต่แหน่ะอันซุ้มหมูสิดขาดเนี่ยโอ้แหอีได้ขึ้นแต่ลูกว่ะโอ้บ้านไกลๆเห็นนั่นแนว
เอาเอาเฮ็ดเอ้ย
เอาบอกว่าอยากให้อยากให้หมอนี่มันขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยให้แต่จุ่มเดียวมันกินมันจุกมันใหญ่มานี่น้ำเฮาบ่มันบ่ทัน
บ่ทางนี้ก็พอทางนี้
มันมันบ่ทันได้รู้เด้อว่าเฮาใหญ่มานี่
ทางนี้ก็พอทางนี้
มันยังบ่รู้เรื่องเลยน่ะทางนี้บ่ใกล้หมู่เว้ยมีแต่ป่าน้อยว่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาบอก
วานลงในกอไผ่นะว่ะ
อืม นี่ก็ไผ่บอกว่าแล้ววัง
พูดล่ะ พูดล่ะ
วังมันเลยแหละโอ้ตัวหัว
เอาละ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกอไผ่
อยู่ข้างนอกบ่มาไกล
อยากรู้ว่าป่าอหย่างมันมา มาอยู่เลาะนั่น
ไกลที่มันก็ไกล
แล้วปลาข้าวมันจะมากินเรื่องหัวอาหารไหม
โอ้ยมันมากินแล้วข้าวปลาน้อยได้นะ
อืมบักตะเพียนไหมสองโลบ่อยู่อะอ๋อบ่ได้หว่านมันได้หัวให้หัวอาหารก็ยังดีครับปลาวัดพอเห็นแพแพแพลูกแพหลานนั่นแล่นออกไปนำคลองพอให้เพิ่นได้อยู่ได้กินไปซั้นนะ
อืม
เพิ่นบ่ได้กั้นไว้มันก็สิไปทั่วทีปทั่วแดนนะหน้าน้ำเนาะแต่ว่าเนาะ
แม่นแม่น
โอ
น้ำมันต้องไหลลว้งเลย
ปลา ปลาล่อนี่มันเป็นปลาอีกอีกยี่ห้อนึงเนี่ย
เออ
ปลาอิหยังวะเนี่ย นี่นี่นี่บักขึ้นมาเนี่ย
ไหน
นี่บอกเงาอีกเด้อสิคัก
นั่นเอาปลาสลิดใหญ่ด้วยนะ
ไหน
ไหนเงาไผ่ไหม
นี่เงานี่แห้งสิคัก
สลิดใหญ่ซ้ำฟ้ามือเลยไหม
จูรูจูรูเข้าไปนะ
นี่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 
โอ้ยเห็นเห็นเห็นปลาจาระเม็ดไหมตัวไปตัววานซ้ำถาดฟ้าเขาเนาะปลาจาระเม็ดเนี่ย
นี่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  โอ้
ผมดำคืออยู่นี่ไหมเอ้ยบ่พังดอกพอ
เพิ่นว่าหกทุ่มครึ่งเมื่อวานได้เพิ่นว่า
เนี่ย
อืม
อ้าใครสิกล้าลงหรอก
อ๋อสลิดไหมมันบ่มาเว้ย มันย่านก่อไผ่วะ
อืม
ปลาอันเนี่ย
อยู่ใต้อยู่
บ่
ปลาซุ้มอัน
ใต้เงานี่บ่หน่อยเลย
เจ้าเจ้าถิ่นนี่อาจจะเป็นชะโดหรืออะไรอยู่ในนี่นะ
บ่บ่บ่ หมอซุ้มปลาสบายไหม
ก็นั่นแหละ
บ่เข้ามานี่มันย่าน
พอพอพอชะโดอยู่มันบอกมาฮอดมันสวบเลย
เนาะเอาอันดางเอาดางกัดอ้อมนี่ปึ๊บเอารถแมคโครมายกนี่ขึ้นเลย
อืม
เก็บไม้ขึ้นนี่นี้ไว้เลยนะเอาดางอ้อมมา
บัตรละแม่นบ่บัตรละมีคนมาลงบ่
โอ้ยบ่เหลือแล้วนี่มีมีบึกให้ดึงมาสั่นลงแตกวุ่นมาเลยหรอกว่ามีปลาบึกอะ
อืม
ซุ้มมักขาปลาใหญ่ก็มีเด้อเนาะ
เลยเพราะว่าแล้วพวกปลาบึกอย่างนี้แห้ง
เหี่ยวสั่นห่างสร้างเอาบ่ขาดเหี่ยเพิ่นเพิ่นดีครับนะ
ของเขาอะติดแค่เสี้ยนไม้น้อยๆติปัดปัดปัด
เอาสู้มาเอาอย่างนี้ก่อนหมองนี่
ย่าน
รู้
มองหันดีแล้วมองหัวโค้งหัวหมูนี่
เออ พวกมันหลายละ
ย่านกอไผ่
มันย่านอาจจะมีชะโดยักษ์อยู่ในนี่มันมาแล้วสวบดาบมันเดียวมันจะตื่น
โอ้หน้าน้ำก็ที่ให้เติบอยู่ตะวัน
อ่าฮะ
เจ้าเบิ่งดูเนี่ยมันสุดไปเบิดแล้วเด้น่ะ
เออ
บ่ว่าเด้นี่
แต่น้ำบหลายไปไหนเนี่ย
บ่หน้าน้ำแหม
ก็นั่นแหละ นั่นแหละเป็นพักน้ำอยู่นั่นน่ะน่ะตรงไอ้พญานาคนั่นน่ะเออน้ำขึ้นแค่นั้นแหละพักน้ำเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อแสดงว่าดินไหลลงเสีย
ป่ายังบ่อนนั่นแหละเลย
ปลาสวายปลา
นี่นี่
ตะเพียนครับใหญ่เลย
เพิ่นบอกหกทุ่มวันได้แห่ไว้แต่ต้องเอาเผาใหญ่ๆแล้วเพราะท่านบ่อยู่ขาด
อืม เขาคิดไปเองเนี่ยนะ
พ่อฝันเมื่อคืนนี่
เขาคิดไปเอง
พ่อฝันเมื่อคืนเนี่ย
อ่าดีอยู่นี่เบิดล่ะ
อาจจะได้ไปกินน้ำเย็นบ้านผู้ใหญ่บ้านได้เมื่อวานนี่
หมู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 ตัวใหญ่มันบ่เข้าฝูงหมูอยู่กลางๆไกลๆคือว่าเห็นหมูจาระเม็ดอันนี้ที่ปลาแรดน่ะ
เออ นี่แหละ
นี่นี่นี่แรด
ปลานิ่มแต่นี่
แรดแรด แรด
นี่
แรกครับได้ไหม
แรดแรด
บอก
ครับเนี่ย
บักดำๆมันสิมีบักดำๆคือลือเด้กลมลึกตึบ
เออหัน
ปากกา
หันดำเลยแม่นแม่นอยู่ปลาแรด
ไอ้บ่ปลานั่นปลาจาระเม็ดนี่
อันนี้ปลานิ่นดังแต่นี่
ฮะนินเลยแม่นบ่
ปลาจ
หัว
นั่นแหม
ระเม็ดนั่นน่ะ
ผมว่าบ่นินแล้ว
นี่แม่นี่แม่
หัวหัวโปโปปลาแรด
แรดครับ
คือปลา
อยู่หัว
ปลาแรด
จาระเม็ดบ่นี่
โปโป
ปลาแรดปลาแรด
ปลาแรดบ่ปลาแรดคือสิบ่ดำเลยอะ
บอบอ
นี่โอ้ก็ย้อนมาแรดเนาะ
เอ๊ะแต่ว่าข้าได้เพื่อนนี่
นั่นนั่นดำดำนั่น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 
นั่นน่ะน่ะปลาจาระเม็ดนั่น
นั่นจาระเม็ดน่ะ
นี่จระเม็ดนี่นี่
นี่จระเม็ดขึ้นสีขังเลยเนี่ย
ใช่ล่ะ
ไหนไหน
เอามึงได้นี่เด้ขึ้น
แนมบ่ทันแนมบ่ทันนั่นแม่นมันตัวนั้น
เอาก็ก็ตัวนั้นละกลับมาขึ้นเลย
บ่แม่นบ่แม่น
ตัวนั้นดำตัวนี้ดำเนี่ย
นั่นน่ะมันว่าเต็มดำไปเลยตัวนี้ละกลับมาขึ้นนั่นมั้ง
นี่นี่นี่อ้าปากที่นี่
นี่นี่จระเม็ดอ่ะ
นั่นน่ะเห็นบ่เห็นหางมัน
อ๋อมันคือเงาแท้
อ่า
เอาเม็ดยาว
เงาเงาปานไปสก
เขาเบิ่งตัวเดียวกันบ่เนี่ยมันขึ้น
ตัวเดียวกันนั่นน่ะปลาจาระเม็ดนั่นน่ะ
เงาปานไปสกว่ะ
โอ้ยตายแฮงบ่ต้อมเนี่ย
เออเบิ่งไปวานแห
ว่า ว่า
อันนี้
นั่นนั่น
สั่งบ่
นั่นนั่นนั่นบักสีข้าง
นั่นแหละจาระเม็ด
นี่
จระเม็ดอ่ะ
อันขึ้นเมื่อกี้นี่
สองตัวอยู่นี่สองตัว
อ่า
สั่งว่าพอจังซี่นะยังไปวานแหเนาะ
ตัวตัวดำเลยก็มี มันบ่คือกันเด้
ครับ
หมดลงไปพะโวก็ไหมตาหน่อยเพราะไข่ไก่เอ้ยกูเจอตัวใหญ่
ท่านเห็นบ่จาระเม็ดนี่
นี่นี่นี่ซุ้มแรดอ่ะซุ้มแรดที่นี้นี่แน่แน่
นี่บ่นี่ปลาแรดบ่นี่
ครับเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 ออกไปจากงาน
ปาก
เนี่ยแรดอ่ะ
นี่นี่
ปากเสีย
ครับ
นี่แรดแล้วนี่นี่
ปากปากเสี้ยเสี้ยนี่ว่าซิ
เออโอ้มันมีหัวนั่น มันมีหัวจุดอันนั้นน่ะ
ครับ
อ่า
ปากทางใต้เพิ่นสิเป็นสีกินเลือดออกมาดอก
อืม
เออ
คือปลานิ้นหักบ่แม่นปลานิ้นน่ะ
อืม
ซ่าเนาะคือไปแบบเสื่อง
ตามานี่
โอ้ย
ซ่า
เลย
คันนี้มาเบิ่งปลาแรดกับปลานิ้นน่ะเบิ่งปลาปลาหมอค้างดำกับปลานิ้นดีกว่างงดีปะ
ปลาหมอคางดำกับปลาเข็ง
ว้าย เฮาไปว่านอยู่อั่นชลบุรีเนาะเพิ่นเอ้าทำไมได้แต่ปลาหมอเหรอบ่ครับปลามิได้ปลานิ้นน้อยครับเนาะ
อืม
ปลาหมอค้างดำ
โอ้นี่นี่จาระเม็ดของแท้นี่นี่นี่ของแท้เลย
โอ้ยแน่นั่นล่ะจระเม็ดอ่ะ
นั่นล่ะ
เนี่ย
นี่ของแท้
พูดพูดขึ้นอยู่พุ่นสามตัวแม่นเลยนี่
เออ
เอาละคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับ
อันสี่ตัวนั่นวะ
นี่ตัวนี้
พี่น้องครับ
นั่นล่ะคือจาระเม็ดอะ
กลุ่มกลุ่มของมันเลยบ่นี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พูดตัว.